ชาวราศีมีนค่ะสำหรับชาวราศีมีนไตรมาสแรกของปี 68 นะคะ ในเรื่องของ การเงินโชคลาภนะคะ การงาน สุขภาพและความรักนะคะ เราชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินโชคลาภคุณได้ไพ่8ดาบเลยอ่ะมันก็คือถามเรื่องการเงินการเงินพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ คืออาจจะแบบได้ยากหรือว่าต้องให้โดนเลื่อนระยะออกไปหรือว่าถ้าถามถึงในเรื่องการเงินสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ไตรมาสเนี้ยอาจจะต้องรอไปก่อนหรือมันยังไม่ได้ถามถึงในเรื่องโชคลาภโชคลาภก็ขออยากให้เว้นไว้ก่อนให้พักไว้ก่อนมันจะมีแต่เรื่องเสียเงินมาเสียมากกว่าสำหรับชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของการงานแต่การงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆที่คุณได้มาหรือเขาเรียกว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่งานใหญ่งานโตอะไรที่คุณได้มาในช่วงไตรมาสเนี้ย แต่ยังไงแล้วอะความสำเร็จมันอยู่ที่คุณนะคะแต่ก็ถ้าถามว่า แต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานช่วยคุณสำเร็จไหมก็ตอบว่าไม่นะคุณต้องพยายามด้วยตัวของคุณเองด้วยความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วด้วยตัวของคุณเองสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ให้ระมัดระวังอย่างยิ่งเลยค่ะในเรื่องของกระดูกสันหลัง ใครอย่าไปเผลอยกของหนักทีเดียวเนี่ยมีเป็นเรื่องแน่นอนไตรมาสแรกเนี่ยของปีเลยนะคะต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของกล้ามเนื้อและกระดูกนะ อาจจะเป็นบางทีในเรื่องของการทำงานที่หนักมาแล้วพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็ส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีนได้ในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักได้ไพ่คิงถือดาบตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวรักใครรักจริงฉะนั้นช่วงนี้คุณจะไปโฟกัสของในเรื่องการเงินการงานอะไรเสียมากกว่ามันมีเรื่องให้เครียดเยอะฉะนั้นพอเรื่องความรักปุ๊บเนี่ยคุณเองเป็นคนที่ปฏิเสธความรักง่ายมากในช่วงนี้ใครเข้ามาคุณก็แบบโอ๊ยยังไม่อยากได้ในช่วงนี้รู้สึกว่า เขายังไม่ถูกใจเขายังไม่ใช่ถ้าใครมีคู่อะไรอยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังการทะเลาะกันการปากเสียงหรือการเสียใจเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาฉะนั้นชาวราศีมีนช่วงนี้อาจจะเครียดจากเรื่องอื่นมาแล้วบางทีคุณไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยคุณไปลงกับในเรื่องความรัก มันก็ทำให้มีปัญหาอะไรขึ้นมาได้ก็อยากให้ชาวราศีมีนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะส่วนใครอยากจะส่งเสริมดวงชาวราศีมีนนะคะแอนอยากจะแนะนำให้ชาวราศีมีนเนี่ยถือโอกาสปีใหม่เป็นสิริมงคลนะคะไปไหว้พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะก็จะช่วยให้จากดวงแรงๆเนี่ยมันเบาลงไปได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ